สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูบีมอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะครูบีมจะมาสอนในหน่วยที่ สิบเอ็ด เรื่องสายฝนค่ะเด็กๆ ในหน่วยที่ สิบเอ็ด เรื่องสายฝนนะคะ ครูบีมจะมาสอนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเมื่อฝนตกค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนั้น ครูบีมก็มีคำคล้องจองที่เกี่ยวกับสายฝนมาฝากเด็กๆค่ะ นั่นก็คือคำคล้องจองฝนตกพรำๆค่ะเด็กๆ ครูบีมจะท่องทั้งหมดสามรอบค่ะเด็กๆ รอบแรกครูบีมจะท่องให้เด็กๆฟังค่ะ รอบที่สองเด็กๆก็ท่องตามครูบีมนะคะ และรอบที่สามค่ะ เรามาท่องพร้อมๆกันนะคะ งั้นเราไปท่องคำคล้องจองฝนตกพรำๆกันเลยค่ะคำคล้องจองฝนตกพรำพรำ ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที ง่ายมากใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นเราไปท่องกันอีกหนึ่งรอบค่ะ รอบนี้เด็กๆก็ท่องตามครูบีมเลยนะคะฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที มาค่ะเด็กๆ รอบที่สามค่ะ เรามาท่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฝนตกพรำพรำ แม่ดำกางร่มแกเดินก้มก้ม อยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกไปบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรง หุบร่มให้ที อ่า เก่งกันมากเลยค่ะเด็กๆ เมื่อกี้นะคะ เด็กๆก็ได้ท่องคำคล้องจองไปพร้อมกับครูบีมแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆคะ ในคำคล้องจอง ตอนที่ฝนตกพรำพรำ แม่ดำทำอะไรคะเด็กๆ แม่ดำทำอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะ แม่ดำกางร่ม อ่า เมื่อฝนตกเราก็ต้องกางร่มเพื่อป้องกันฝนใช่ไหมคะ เป็นหนึ่งอย่างที่เราจะต้องปฏิบัติเมื่อฝนตกนะคะ งั้นเราไปดูวิธีการปฏิบัติตนเมื่อฝนตกกันดีกว่าค่ะว่า มีวิธีการอะไรบ้างเมื่อฝนตกเราจะต้องทำอย่างไรนะคะเด็กๆ ในวันที่ฝนตกถ้าเราไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้าน เราก็ควรที่จะอยู่ในบ้านค่ะเด็กๆ แต่ถ้าเรามีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอก เราก็ต้องมีอุปกรณ์กันฝนค่ะ สิ่งแรกนะคะก็คือร่มค่ะเด็กๆ ร่มสามารถป้องกันฝนไม่ให้เราเปียกฝนได้ค่ะ และสามารถหลบฝนในร่มได้สองคน แต่ถ้าร่มใหญ่ขึ้นหรือร่มที่มีขนาดใหญ่ค่ะ สามารถหลบฝนได้หลายคนเลยนะคะในร่ม และในวันที่ฝนไม่ตกค่ะเด็กๆ ร่มก็สามารถป้องกันแสงแดดได้ด้วยนะคะ เป็นอย่างไรคะ ร่มมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่างต่อไปค่ะ ก็คือเสื้อกันฝนค่ะเด็กๆ เสื้อกันฝนนะคะ ก็จะคลุมตั้งแต่ศีรษะเราค่ะ ลงมาถึงขาเราเลยค่ะ จะสามารถป้องกันฝนเป็นอย่างดีนะคะ ทำให้ร่างกายของเราไม่เปียกฝนค่ะเด็กๆ อย่างต่อมาค่ะ ก็คือรองเท้าบูทค่ะเด็กๆ เมื่อฝนตกนะคะ พื้นก็จะเฉอะแฉะเปรอะเปื้อนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราใส่รองเท้าบูทค่ะ เท้าของเราก็จะไม่เปื้อนนะคะเด็กๆ แล้วก็รองเท้าบูทนะคะ ทำความสะอาดง่ายค่ะ ครูบีมก็มีหนึ่งอย่างที่จะแนะนำค่ะ ถ้าเด็กๆออกไปข้างนอกแล้วฝนตกไม่มีร่ม ไม่มีเสื้อกันฝน เด็กๆก็สามารถนำถุงพลาสติกนะคะ มาครอบศีรษะไว้ค่ะ คลุมไว้ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝนโดนศีรษะของเรานะคะ ก็เป็นการใช้แก้ขัดไปก่อนได้ค่ะเด็กๆ แต่ถ้าฝนตกแรงมากๆ หรือมีพายุฝนนะคะเด็กๆ เราก็ควรหลบฝนอยู่ในอาคารหรือตึกค่ะ ไม่ควรออกมาเดินข้างนอกนะคะ เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ ครูบีก็จะมีภาพมาให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ ให้เด็กๆดูนะคะว่าภาพที่ครูบีมนำมา เป็นการปฏิบัติที่เหมาะสมขณะฝนตกหรือเปล่านะคะ ถ้าฝนตกเราควรทำแบบนี้หรือเปล่า หรือไม่ควรทำ ให้เด็กๆดูและเด็กๆบอกครูบีมนะคะว่า เป็นสิ่งที่ควรทำหรือไม่ควรทำเมื่อฝนตกนะคะ รูปแรกนะคะ เป็นคนถือร่มค่ะเด็กๆกำลังวิ่งฝ่าฝนที่แรงมากค่ะ เอ๊ะ เด็กๆคะ เด็กๆคิดว่าเราควรทำแบบนี้ไหมคะ วิ่งฝ่าฝนที่ฝนกำลังแรงๆค่ะเด็กๆ ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ควรทำนะคะ ไม่ควรวิ่งฝ่าฝนในขณะที่ฝนตกแรงๆนะคะเด็กๆ เพราะว่าจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ รูปต่อไปนะคะ เป็นรูปที่คนสองคนค่ะ คนหนึ่งถือร่ม อีกคนหนึ่งใส่เสื้อกันฝนแล้วก็รองเท้าบูทด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเป็นการกระทำที่เหมาะสมไหมคะ ควรทำขณะฝนตกหรือเปล่าคะเด็กๆ อะไรนะคะ ควรทำใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ใช่แล้วค่ะ แบบนี้นะคะ คือการปฏิบัติที่ถูกต้องเมื่อฝนตกค่ะเด็กๆ ใส่เสื้อกันฝน ใส่รองเท้าบูท แล้วก็ถือร่มด้วยนะคะ ป้องกันฝนได้อย่างดีเลยค่ะ รูปต่อไปค่ะ คนกำลังถือร่มกลางสายฝนเลยค่ะเด็กๆ แต่ว่าเขาคุยโทรศัพท์ไปด้วยค่ะ เอ๊ะ ควรทำไหมคะแบบนี้ อะไรนะคะ ไม่ควรทำใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ควรทำนะคะ รูปต่อมาค่ะ เด็กๆคิดว่าควรทำไหมคะ รูปนี้ทำแบบนี้ควรทำไหมคะ ไม่ควรทำนะคะ เด็กๆ เพราะว่าถ้าเราเล่นน้ำฝนนะคะ อาจทำให้เราเป็นหวัดหรือไม่สบายได้นะคะ เด็กๆ เรารูปนี้นะคะ เด็กๆ คิดว่าเราควรทำไหมคะ เมื่อฝนตก ควรทำไหมคะ ควรทำใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ นี่นะคะ เราก็ควรถือร่มแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันฝนค่ะ ใส่เสื้อกันฝน ใส่รองเท้าบูท แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆ มาค่ะเด็ก รูปสุดท้ายค่ะ รูปนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ กำลังวิ่งฝ่าฝนแบบแรงมาก ตัวจะปลิวเลยค่ะ ควรทำไหมคะ เมื่อฝนตก ไม่ควรใช่ไหมคะ ถ้าฝนตกแรงแบบนี้นะคะ เราก็ควรหลบอยู่ที่บ้าน หรือที่ตึกอาคารนะคะ เด็กๆ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ที่ครูบีมได้บอกไปข้างต้นนะคะ ในการปฏิบัติตนเมื่อฝนตก เราควรทำอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ถ้าฝนตกเราควรอยู่บ้านใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องออกนอกบ้าน แต่ถ้าเรามีเหตุจำเป็นเราต้องมีอุปกรณ์กันฝนใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างคะที่ครูบีมได้สอนไป มีอะไรนะคะ เสื้อกันฝน อะไรอีกคะเด็กๆ ร่ม แล้วก็รองเท้าบูทใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆออกไปข้างนอกแล้วฝนตก และเด็กๆไม่มีร่ม ไม่มีเสื้อกันฝน ครูบีแนะนำให้เด็กๆใช้อะไรนะคะ อ่า ถุงพลาสติกค่ะเด็กๆ สามารถใช้คลุมศีรษะได้นะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ไม่ควรออกไปเล่นน้ำฝนนะคะ เพราะว่าจะทำให้เด็กๆเป็นไข้และไม่สบายได้ค่ะ เด็กๆจะต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเด็กๆนะคะ ให้แข็งแรงอยู่เสมอเลยนะคะเด็กๆ กิจกรรมที่ครูบีมนำมาวันนี้ก็จบแล้วนะคะเด็กๆ ไว้โอกาสหน้าครูบีมจะหากิจกรรมและเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำและได้เล่นกันอีกนะคะ และวันนี้ครูบีมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ